ไม่เพียงแต่ว่านั่นคือชุดเทพสงครามหรอกนะ แต่มันยังสามารถเพิ่มระดับพลังยุทธให้กับเจ้าได้ด้วย ยู่หลานเคอระดับนิพพานสูงสุดขั้นที่ 9 อะไรกัน ตัวข้าเป็นระดับนิพพานสูงสุดขั้นที่ 9 เลยอย่างนั้นหรอ ให้ตายเถอะทำไมอยู่ๆเธอก็สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ขนาดนี้ ทั้งที่ระดับแรกของเธอคือระดับจักรพรรดิเต๋า แถมยังระดับพลังสูงกว่าข้าถึง2ระดับนี่มันคือความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่แล้ว บรรพบุรุษทำไมตัวข้าแค่สวมชุดแล้วทำไมระดับพลังยุทธถึงเพิ่มขึ้นล่ะ อันที่จริงแล้วชุดนี้มันมีเอฟเฟกต์พิเศษได้ซ่อนอยู่ และเอฟเฟกต์ของมันก็คือร่างหมื่นผีในตำนาน ผลของมันก็คือร่างกายหมื่นผีนี้ตราบใดที่มีภูตผีวิญญาณรอบตัวเจ้าตาย มันจะดูดซับพลังงานจากวิญญาณที่ตายแล้วทำให้ผู้ที่สวมใส่สามารถสะสมการฝึกฝนได้ และก่อนที่พวกเราจะมาที่แห่งนี้ข้าก็ได้จัดการกับเหล่าภูตผีมานับไม่ถ้วน ดังนั้นชุดที่เจ้าสวมใส่จึงได้ดูดซับการฝึกฝนจำนวนมหาศาลโดยที่เจ้าไม่รู้ตัวยังไงล่ะ ตัวข้านั้นรู้สึกซาบซึ้งใจยิ่งนัก ที่ก่อนหน้านี้บรรพบุรุษทำทั้งหมดก็เพื่อข้า ใช่แล้วล่ะ เช่นนั้นแล้วเจ้าจึงรีบเอาชนะคู่ต่อสู้ของเจ้าแล้วรีบไปการทดสอบต่อไปได้แล้ว ดูเหมือนว่าความเกลียดชังในตัวของเธอนั้นเหมือนจะหายไปแล้วนะ ต่อไปก็ถึงตาของเจ้าแล้วสินะ <laughs> อย่าคิดว่าระดับสูงกว่าข้า2ระดับแล้วจะสามารถเอาชนะข้าได้ง่ายล่ะ แล้วเจ้าอย่ามาเสียใจในภายหลัง ให้ตายเถอะเจ้านั่นมันกำลังเผาผลาญพลังชีวิตเพื่อเพิ่มฐานบ่มเพาะให้กับมันในคราวเดียว นี่เขากำลังตั้งใจจะตายสินะ <laughs> ในตอนนี้ข้าได้เผาพลังชีวิตทั้งหมดของข้าและทำให้ข้านั้นบรรลุถึงระดับที่9ของนิพพานสูงสุดแล้ว เพราะฉะนั้นรับลูกเตะนี่ไปซะ เป็นไปไม่ได้กระบวนท่าลูกเตะสังหารของข้าถูกทำลายอย่างนั้นหรอ และผู้นำทีมปีศาจแดงก็ได้ถูกสังหารและพ่ายแพ้ไปในที่สุด บรรพบุรุษตัวข้าได้สังหารเขาไปแล้วล่ะ นี่กรรมการ ท่านน่ะสามารถให้พวกเราไปสู่ระดับต่อไปได้แล้วหรือยัง ขอแสดงความยินดีกับพวกเจ้าด้วยที่ผ่าน นี่จะเป็นการเปิดประตูให้กับพวกเจ้าเข้าสู่การทดสอบในครั้งถัดไป รู้สึกว่าทีมนี้จะเป็นทีมที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาในด่านนี้สินะ เอาละพวกเราไปกันเถอะ บททดสอบที่ 17 นรกแห่งการฝันร้าย นี่ทำไมที่แห่งนี้ถึงเป็นเช่นนี้ล่ะ มันดูเงียบๆ มันดูไม่เหมือนสถานที่ต่อสู้เลย ก็เพราะว่าที่แห่งนี้คือนรกแห่งฝันร้ายยังไงล่ะ จึงไม่จำเป็นต้องต่อสู้ในชีวิตความเป็นจริง ข้ามีนามว่าช่างทอฝันร้าย และพวกเจ้าต้องสามารถเอาชนะข้าได้จึงสามารถผ่านการทดสอบนี้ และการทดสอบของข้าก็คือ ต้องผ่านกับฝันร้ายที่ข้าได้เตรียมไว้ให้ ตัวข้าจะเลือกฝันร้ายของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในทีมของพวกเจ้า และจะพาพวกเจ้าไปยังพื้นที่แห่งนั้น และหลังจากนั้นก็จะให้พวกเจ้าต่อสู้กับฝันร้ายของตนเองที่น่ากลัวที่สุด ยิ่งผู้ใดที่มีความแข็งแกร่งมาก ฝันร้ายก็ยิ่งจะแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น และถ้าเกิดว่าพวกเจ้าไม่สามารถเอาชนะฝันร้ายของตนเองได้ ร่างกายและวิญญาณของพวกเจ้าก็จะเป็นเหมือนกับพวกเขาและจะอยู่ในที่แห่งนี้ตลอดไป กฎคือว่าต้องเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในทีมสินะ เช่นนั้นแล้วก็ทำกับข้าสิ <laughs> เจ้าอะนะ เจ้าก็แค่ระดับจักรพรรดิเต๋าขั้นที่ 8 จะแข็งแกร่งที่สุดในทีมได้ยังไงกัน นี่เจ้าต้องการให้ข้าพาไปในความฝันของคนที่อ่อนแอที่สุดเพื่อที่จะได้ผ่านด่านโดยง่ายสินะ จริงๆแล้วบรรพบุรุษของข้าดูเหมือนจักรพรรดิเต๋าขั้นที่ 8 ก็จริง แต่จริงๆแล้วเขา <laughs> ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้ว ถ้าอยากตายไวนักข้าก็จะปล่อยให้เจ้าได้ตายในทันที เหมข้าได้เห็นความฝันของเจ้าแล้วกล้าดียังไงมาเรียกตัวเองว่าแข็งแกร่งที่สุดกัน เฮ้ นี่เขาเป็นอะไรนะ นี่เจ้าแน่ใจเหรอว่านี่เจ้าเป็นระดับจักรพรรดิเต่าขั้นที่ 8 นะ ความฝันของเขามันช่างน่ากลัวมาก นี่เขาไปเห็นอะไรมานะทำไมเขาถึงมีปฏิกิริยาเช่นนี้กัน ใครจะรู้กันล่ะ เอาละยังไงก็ตาม พวกเราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับฝันร้ายของข้า เพราะว่าพวกเราจะผ่านมันไปให้ได้ เอาละฝันร้ายของเจ้ามีพลังมหาศาลมาก เพราะฉะนั้นเจ้าคือผู้ที่ถูกเลือก ณที่โลกแห่งความฝันของเฉินซวน ที่นี่น่ะหรอคือโลกแห่งความฝันของนายท่านนะ สถานที่แห่งนี้มันคืออะไรกันแน่นะทำไมตัวข้าไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลย ไม่เป็นไร ฝันร้ายนี้ไม่มีอะไรหรอก เราอยู่กับท่านบรรพบุรุษไม่มีอะไรจะต้องกลัว และในขณะนั้นเฉินซวนเขาก็ได้ทำหน้าเคร่งขรึม นี่มันเป็นฝันร้าย บรรพบุรุษก็เลยเริ่มกลัวด้วยอย่างนั้นหรอ จบแล้ว เช่นนั้นพวกเราก็จะตายอยู่ที่นี่ใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่านี่มันก็ผ่านมา200,000 ปีแล้วสินะ ที่ตัวข้าไม่ได้เห็นห้องเรียนนี้ ข้ารู้สึกคิดถึงมันจังเลยโว้วรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านอีกครั้งเลย ไหนลองดูหนังสือเรียนเล่มนี้สิ เฮ้มีคนยังไม่ทำการบ้านด้วยเหรอ ปรากฏว่านี่บรรพบุรุษเขาตื่นเต้นเกินไปใช่ไหม เอ๊ะ เสียงอะไรนะ ถ้าไม่ดีแล้วเหมือนมีคนกำลังจะพยายามบุกเข้ามา นี่มันคงจะไม่ใช่มนุษย์อย่างแน่นอน เพราะช่างทอฝันร้ายยิ่งบอกว่าคนที่ยิ่งแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ ฝันร้ายก็ยิ่งจะแข็งแกร่งมากเท่านั้น หากว่ามีฝันร้ายที่ระดับแข็งแกร่งเท่านั้นจริงๆ พวกเราคงได้ตายกันหมดอย่างแน่นอน เอ๊ะ ไม่มีเสียงแล้วล่ะ หรือว่ามันไปแล้วอย่างนั้นหรอ <laughs> เซอร์ไพรส์ข้าชื่อจางเหวย ฝันร้ายของเฉินซวน จางเหวย ระดับการบ่มเพาะไม่สามารถคำนวณได้ นี่น่าจะเป็นอาจารย์ในห้องเรียนของเฉินซวนนะครับ <laughs> โอ้ นี่มันช่างเป็นอะไรที่น่ากลัวจริงๆ ตัวข้าสัมผัสได้ว่าฝันร้ายนั้นมันทรงพลังมาก มันไกลเกินกว่าระดับพลังของข้า จบแล้ว มันจบแล้วสินะ นี่คือฝันร้ายที่น่ากลัวที่สุดของผู้ถูกเลือก มันน่ากลัวเกินกว่าที่ข้าจะต้านทานได้แล้ว <laughs> ข้าจางเหวยจะเข้าไปแล้วนะ ออกไปให้พ้นตาข้าซะ เฮ้ทำไมบรรพบุรุษถึงไม่กลัวเขาล่ะ นี่มันไม่ใช่ฝันร้ายของเขาอย่างนั้นหรอ ตัวข้ากำลังมีความสุขกับสถานที่แห่งนี้ที่ไม่ได้กลับมาเป็นเวลานาน และเขากลับมาทำลายความสุขของข้า